เอ็ม โอ อี Safety Center สถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยา
โรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลบางหลวง อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่ คน บริหารงานโดยนายนิตินิยม สินชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน
เกณฑ์การประเมินสถานศึกษาปลอดภัยเพื่อนักเรียนไทยปลอดภัยจากภัยคุกคามของโรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยา หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษรครอบคลุมทั้งสี่ภัยประกอบด้วย ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจและมีการประกาศให้เห็นชัดเจน สอง มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาและมีงบประมาณดำเนินการที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจน มีโครงการสถานศึกษาปลอดภัยซึ่งซ้อมแผนดับเพลิงและซ้อมแผนอพยพหนีไฟโดยมีการขอความร่วมมือจากชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม สาม มีคำสั่งหรือหนังสือแต่งตั้งให้เป็นบุคลากรดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน สี่ มีคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษาพร้อมหน้าที่รับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษร ห้า มีคู่มือด้านความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษรครอบคลุมทั้งสี่ภัยและภัยคุกคามเก้ารูปแบบ หก มีการตรวจตราเฝ้าระวังและคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงพร้อมทั้งมีแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้ามาเพื่อแก้ไขและปรับปรุงพฤติกรรม เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา แปด มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา เช่นกิจกรรม ห้าส Big Cleaning Day และมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ เก้า มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยกำหนดผู้รับผิดชอบและนำผลไปปรับปรุงแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพ สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือมีการบำรุงรักษาหรือตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจรเช่นสวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติมีฉนวนป้องกันไฟฟ้าและการต่อสายดินเพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ถูกไฟฟ้าดูดในกรณีมีกระแสไฟฟ้ารั่วจากเครื่องใช้ไฟฟ้า สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่นถังดับเพลิงและสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา สิบสาม มีการจัดทำป้ายให้ความรู้ในเรื่องของสิทธิและพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กตามจุดต่างๆในสถานศึกษา สิบสี่ มีห้องพูดคุยระหว่างครูกับนักเรียนเป็นการส่วนตัว สิบห้า มีแผนการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาและมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และปลูกฝังค่านิยมให้กับนักเรียน สิบหก มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งและมีเอกสารข้อมูลในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมทั้งแต่งตั้งบุคลากรเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ สิบแปด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดโรคติดต่อหรือโรคอุบัติใหม่เช่น การคัดกรองโดยวัดอุณหภูมิ การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ และการใช้ของส่วนตัวเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อ สิบเก้า มีห้องน้ำและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนอย่างพอเพียงกับการใช้งานและสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ที่กำหนด ยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมอย่างเพียงพอและถูกสุขลักษณะ ยี่สิบสอง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่นระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศและระดับความดังของเสียง ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษร ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียนและนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขอย่างครบถ้วน ยี่สิบห้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษาและนำไปวางแผนป้องกันให้เหมาะสมครบทุกเรื่อง ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือคู่มือเกี่ยวกับความปลอดภัยและมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดที่นักเรียนสามารถใช้ในการศึกษาค้นคว้าและเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเหมาะสม ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางประกอบด้วย การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรถรับส่งและจุดรับส่งนักเรียนบริเวณทางเข้าโรงเรียนโดยมีโครงการสถานศึกษาปลอดภัยเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในโรงเรียน ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนผู้ปกครองหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่นการปรับปรุงภูมิทัศน์ กิจกรรมการฝึกซ้อมดับเพลิง การตรวจสอบความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าเป็นต้น สามสิบ มีการส่งเสริมและพัฒนามาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่นมีแผนเผชิญเหตุ แผนการป้องกันปราบปรามสถานศึกษาปลอดภัย ป้ายประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน มีการสร้างรั้วโดยรอบพื้นที่โรงเรียน มีกล้องวงจรปิดที่สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันเพื่อติดตามตรวจสอบและป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยามีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยเพื่อสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยจากภัยคุกคาม อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมรวมถึงสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาและรณรงค์ความปลอดภัยในสถานศึกษาให้คงอยู่และยั่งยืนต่อไป